ออกลูกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ลูกใหญ่จังเลยมะเขือเทศ ปลูกเล่นๆ
พันธุ์อะไร
นึกว่าจะไม่ได้กิน
จะเดินไปเรื่อยๆไหนคะไหนคะ
อุ้ย อันนี้สุกแล้วเนี่ย นี่สุกแล้ว
อ๋อมะเขือเทศสุกค่ะ
โอ้สวยมากจังเลย
อันนี้พืชผักสวนครัวนะคะมีครบทุกอย่างเลยค่ะ
มีครบทุกอย่าง อันนี้ใบเตย
มีดอกไม้ด้วยค่ะดีใบเตยอะ มองเห็นหน้าเจ๊เลย
อันนี้ ผักกูด
อะไรอะไรอะไร ผักกูด
ผักกูดฟักทอง
ทอง นะเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ปลูกผักสวนครัวค่ะ
มานี่
เจ๊ไปเลยเจ๊ไปเลยหนูจะได้ขาย
มาดูลูก ดูฟักทอง นี่กอนึงโอ้โห
เจ๊มองไหม
ลูกดีจังเลย
ดีจังเลย หนูจะดูถึงจะครบพันนะเจ๊
นี่มาดอกไม้สวยจัง
นี่แตงกวานี่เป็นแตงกวาปลูกในถุงดำนะคะอันนี้
ไม่ใช่
แตงกวาค่ะ
แคนตาลูป
นี่แคนตาลูปเหรอคะเอาขอโทษทีค่ะเอาเขาเป็นแคนตาลูป
มาดูนี่แคนตาลูปออกลูกแล้ว
อันนี้เป็นฟักทอง ฟักทองมะไฟเนี่ยอันนี้มะเขือเทศนี่
นี่แคนตาลูปนี่ดูลูกสีพันธุ์สีอะไรเนี่ยมันจะสีเขียว
สวน สวนพี่สาวค่ะ มีต้นทุเรียนด้วยค่ะ
แคนตาลูปสีเขียว
เจ๊ แคนตาลูปสีเขียวค่ะ
ดูนี่เนี่ยโอ้ยลูกนี้ใหญ่แล้วเนี่ย
เจ๊อ่ะ
เนี่ย
ไหนคะ แคนตาลูปค่ะ ใหญ่เจ๊มองนี่ เจ๊ใหญ่หนูเองค่ะ มาเที่ยวได้ค่ะละครัวแอบอร่อย ใครมาสะพานสี่
นี่ทุเรียน
นี่ต้นทุเรียน
นี่ไอ้แคเตี้ย
อันนี้แคเตี้ยค่ะ
โอ้ปลูกบานเลย
แคเตี้ย ความบานไม่รู้โรย อันนี้เป็นร้านอาหารแอบอร่อยครัวแอบอร่อย สนใจติดต่อได้นะคะติ้งติ้งติ้งวรนันนะคะติ้ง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 
จะมากินไม่ได้ตั้งใจกินนะต้องมาแอบ
ติ้งติ้งไม่ได้ตั้งใจมากินใช่ไหมตั้งมาแอบเฮ้ นี่นะ นี่พี่ดาบเรา เป็นนายดาบน้องชายสุดที่รักนะคะเนี่ยมายิ้มยิ้มดูนะยูทูบเบอร์นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ นี่คือเป็นคน
ตะไคร้
ปักตะไคร้
อย่าลืมปักตะไคร้
นี่คือแคนตาลูปค่ะเนี่ยปลูก
นี่หมออันนี้
อันนี้เป็นครัวแอบอร่อยเป็นที่นั่ง เดี๋ยว นี่จะเป็นพืชผักสวนครัวมีแคนตาลูปมีบานไม่รู้มีต้นทุเรียน
ออกลูกแล้วนะดูยัง
ฮะ
ออกลูกโตแล้วเนี่ย
ดูแล้วค่ะ
ลูกโตแล้ว
ดูแล้วลูกโตแล้วโตแล้วใกล้ๆหน่อยโตแล้วนี่คือเรื่องจริงค่ะ เนี่ย
ลูกแคนตาลูป
แคนตาลูป ใหญ่ๆกำลังผ่าขนุนนะเดี๋ยวพาไปดูที่ดาวเรือง
เตยนี่มันชอบชื้นๆไง
นี่ค่ะอันนี้ผัก
โอ้โหขนมหอมมากเลยอ่ะ
อันนี้คือมาสวนครัวจริงๆค่ะ
ยังหอมอ่ะ
เจ๊
ขนมนั่นเหรอ
หัน ครัวแอบอร่อย
โอ้หอมมากอ่ะ
ขนุนพัน
ขนุนทองประเสริฐ
ทองประเสริฐในเนื้อดูเนื้อดีมากค่ะ
เนื้อดีมาก เนื้อดีมาก
พี่อ้ำมาเลยนะถ้าพี่อ้ำดูคลิปมาเลยสะพานสี่ยินดีต้อนรับครัวแอบอร่อย เดี๋ยวน้องพามาเลี้ยง
เดี๋ยวน้องพามาเลย
เจ๊ เป็นไม่รู้จักกันนะแบบคือเราทักทายอยู่ในยูทูบเบอร์กันไง
อ่า
มันก็ดีนะเจ๊มันคุยกันสนุก
เขาอยู่ไหนล่ะ
เขาอยู่ปทุมธานี นี่วิธีการผ่าขนุนค่ะนี่เพิ่งเจอว่าเขาผ่าแบบนี้ผ่าตรงกลางปุ๊บควันไส้เพราะลูกไม่ใหญ่ค่ะลูกเล็ก เนี่ยลูกเล็ก อันนี้เป็นผัก
นี่พาขนุน
นะผักสลัดค่ะสลัด
ผักสลัด
หันทางนี้ดีกว่าจะได้ขาว เจ๊นี่คือผักสลัด นี่เจ๊ใหญ่หนูนะคะ
อืม
เจ๊ใหญ่หนูนะคะเนี่ย
ยังหอมเลยอ่ะ
เอาไอ้นั่นมาเช็ดเอาใบตองมาเช็ดหน่อย
อะไรนะ เป็นยังไง
หอม
ไหนดูหน้าตาหอมเลยสิไหน
โอ้สุดยอดอ่ะ
ไหน
เอา
หอมไหมหอมไหม
เดี๋ยวไปเอาใบตองมาเช็ด
อะไรเล็กหอมไหมหอมมาแล้ว
หอมแล้ว
เอาอีก
เขาลงยูทูบเบอร์
โอ
โอ้
เขาเป็นแฟนคลับยูทูบเบอร์
้ สุดๆเลยอ่ะหอมมาก
โอเค
โอ้น่ากินอ่ะ
ปลูกเอง มีสวนเองเนาะ
เรือปูใหญ่ด้วยสูตรใส่ปุ๋ยอย่างดีเลย
ยกไปสิ
หอม
ใส่ปุ๋ยหวานนะสิอย่าไปยก
อ๋อหอมอ่ะ
อ่ะคุยหน่อยสิ
อืมมันหอมอ่ะมันน่ากินอ่ะมันไม่ใหญ่เกิน
เป็นยังไงบ้างคะ
เนื้อมันดี
ไปเนี่ยมันพอดีพอดีคำเนี่ยอร่อยหอม โอ้สุดยอดจริงเลย
น้องชาย
ไปยกไปหน้าบ้านไป
ติดต่อนะ ยกไปหน้าบ้านไป นี่สถานที่บ้านเรากันเองนะเนี่ยบ้านใครไม่รู้นะเนี่ย
ไว้ให้จมมันซิง เอาไว้ให้จมมันซิง
ครัวแอบอร่อยอย่าลืมนะคะ
เดี๋ยวจะให้น้ำ
ไม่ใช่นะ
ติดต่อเบอร์อยู่ไหนไม่รู้
น้ำไง
ไม่มีเบอร์โทร
097 692
เนี่ยไป บอกบ้างสิ 097 092นี่ค่ะ มีผัก คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะอ่ะจบด้วยมะเขือเทศ ทำจริงนะดำ นี่คือต้นมะเขือ
อย่างไร้ขีดสารพิษ มีแต่สารตะกั่ว
วานไม่มีคลิปลงเลยวันนี้ขอลงหน่อยนี่คือมะเขือเทศค่ะลูกใหญ่มาก สุดๆ บ้าน เป็นดอกไม้ อันนี้คือเป็นแคนตาลูป เป็นดอกไม้ ทำอะไรอ่ะ
ข้าวต้มมีไหม
ข้าวต้มอะไร
ต้มปลากุ้งไอ้ต้มปลากับหมึก แม่ เบื่อ
อันนี้เป็นข้าวต้มปลาค่ะ
เอา
น้องนี่เป็นไงน้อง
ยังจะอะไร
ข้าวต้มปลาข้าวต้มทะเล มีกุ้งตัวบักเอฟด้วยค่ะ ที่ทำกินกันเองนะคะเนี่ย
ใครมา
ห นูเนี่ยอันนี้คือข้าวต้มปลา
ยังปลายังไม่สุก
ยังไม่สุกเราตักน้ำใส่เลยอันนี้เป็นปลาหมึก
เขาทำอะไรเขาน่ะ
อันนี้หม้อกำลังเดือดอันนี้คือหม้อขออนุญาตนะคะนี่น้ำข้าวต้ม อันนี้คือน้ำข้าวต้มค่ะ เนี่ยชอบกินค่ะ
ตัวไม่น่า
คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องวรณันด้วยนะคะ
ป้าไม่เอา
สวัสดีค่ะ